ครับวันนี้มีโอกาสเดินทางมาพาลูกสาวครอบครัวมาทำบุญนะครับ
เอาไปดิ
บริเวณวัด
อยู่ตรงนั้นแหละ
พระนอนนะครับ วัดบางพลีกลางนะครับผมแถวบางพลีนะครับ
ไม่มีน้ำหรอก
บรรยากาศภายในวัดนะครับ นี่คือพระอรหันต์สาวกของพระพุทธเจ้า เราจะไปลอดโบสถ์กันนะครับ ร้อนไหมหนู หนูเข้าวัดร้อนไหม ไม่ร้อนนะครับ ไม่ร้อนนะครับ เข้าวัดแล้วไม่ร้อน เราจะไปลอดโบสถ์นะครับ ลอดโบสถ์เมื่อวานนี้โชคดีนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็เลยมาทำบุญเผื่ออะไรมันจะดีขึ้นกว่านี้ครับ ขี้เหล้าก็ว่าเข้าวัดเป็นนะครับ